สวัสดีครับ พี่ RexyRasu นะครับ คลิปนี้มาเดิน Fashion Island นะครับพี่จะมาอัปเดตร้าน Popmart แล้วก็ ห้าสิบสอง Toys นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะมีอะไรให้เราจุ่มบ้างนะครับไปดูกันเลย เรามา Popmart กันก่อนเลยดีกว่านะครับพี่มาวันธรรมดานะครับ ก็คือว่าจะมาดูนะครับวันที่ไม่ได้จองคิวนะครับ ว่าเขาจะมีอะไรให้เราจุ่มบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่เดินมาถึง Popmart แล้วนะครับ สาขา Fashion Island นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่ามีอะไรให้เราจุ่มบ้าง นี่นะครับ ด้านโซนด้านหน้า นี่ ดู นี่นะครับ มาดูโซนนี้ก่อนเลยดีกว่า นี่ อันนี้น้อง Crybaby นะครับ นี่นะครับ จุ่มอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบนะครับ นี่มีน้องคนนี้ด้วย นี่ น้องคนนี้ นี่ก็มีนะครับ อันนี้เป็นคออะไรอะสิบสี่ปีปะ <laughs> นี่นะครับ นี่ สี่ปี นี่นะครับ
Powerpuff Girl ใช่ไหมคะลูกค้า Powerpuff Girl เนาะเป็นแบบนี้
มีอันนี้ด้วยนะครับ อุ้ยอันนี้ก็มีนะครับ นี่
ใช่ แต่ถ้าอันนี้เป็นยกบล็อกถ้าลูกค้าจะสุ่มลูกค้าก็สุ่มได้ก็คือสุ่มในสามตัวเนี้ย
อันนี้เป็นยกบล็อกนะครับ นี่นะครับนี่นี่น้องคนนี้นี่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 
ถ้ายกบล็อก
ก็มีเยอะอยู่นะครับ พี่มาวันธรรมดานะครับ วันที่เขาไม่ได้แบบจองคิวอ่ะ นี่ จุ่ม นี่นะครับ เยอะอยู่นะ แล้วก็มีเอ่ออะไรนะ ลูกค้าหน่อยด้วย คนมาจุ่มหน่อยด้วย นี่นี่นี่มาดูด้านด้านนี้ดีกว่า นี่นะครับ นี่ อันนี้น้องก็มีอยู่นะ ใครตามหาเนี่ย น้องดีมูนะครับ อุ้ยอุ้ยนี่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 พี่จุ่มไปแล้ว นี่น้องคนนี้ ห้าร้อยห้าสิบนะครับ ปะ โซนนี้กัน นี่นะครับ ลูกค้าก็มีอยู่นะ <laughs> นี่ อันนี้เป็นคอนี่นะครับ โยคะ น้องคอโยคะอยู่ที่สามร้อยแปดสิบ นี่ นี่ เอ้ย นี่ นี่น้องนี่น่ารักนี่ดูสิ อ่าเอ้ย น้องอะไรอ่ะ ดีมู เป็นตุ๊กตานะครับ นี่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 คอนี้คอนี้ก็น่ารักนะ สามร้อยแปดสิบ อุ้ยนี่น่ารักเชียร์ นี่นะครับตัวสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์อุ้ยนี่น้องนี่ยังมีอยู่นะนี่ น้องส่วนนะครับบูส่วน นี่นะครับ แก้วเกิล ยังมีอยู่นะ นี่ อุ้ยนี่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 อุ้ยน้องคนนี้น่ารักแต่น้องโซเอาไปแล้วนะครับ น้องมอลลี่ นี่นะครับ มอลลี่มอลลี่ นี่มาโซนนี้กันนะครับอันนี้น้อง Skullpanda นี่ สามร้อยแปดสิบ อันนี้น่าจะเป็นเทียนเนาะ นี่หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบนะครับ นี่ดู อันนี้ข้อนี้ก็ยังมีอยู่นะ นี่มาด้านนี้กัน น้องคนนี้น่ารักอยู่นะนี่เขามาเป็นเซตเลยนะครับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบนี่แพ็กเกจน้องเขา อันนี้เป็นแบบจุ่มนะครับสี่ร้อยสามสิบ สี่ร้อยสามสิบนะครับนี่มาจุ่มกันได้นะวิน้องนี้ก็มีอยู่นะครับ นี่ สามร้อยแปดสิบ นี่ก็มีนะครับนี่น้องกล่องนี่ สามร้อยแปดสิบนะครับ อันนี้เป็นน้องฮิโรโนะนะครับ นี่ อยู่ที่สามร้อยแปดสิบ น้องคนนี้ก็มีอยู่นะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้คอนี้ สามร้อยแปดสิบนะครับ นี่ก็สามร้อยแปดสิบ นี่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 ทุกคน เป็นเลโก้เลย นี่นะครับตามนี้เลยนะราคา Skullpanda ก็ยังอยู่นะนี่ สามร้อยแปดสิบ มีอะไรอีก มาดูด้านนี้ดีกว่า นี่ด้านนี้ก็มี อุ้ยนี่น้องคอนี้พี่ก็ เปิดไปบ้างแล้วนะเนี่ย <laughs> อันนี้น้องโซเอานะครับ นี่นะครับดูคร่าวๆเนาะ มาโซนนี้กันดีกว่า โซนนี้ อันนี้น้องฮาชินะครับ นี่ สามร้อยแปดสิบ นี่น่ารัก อุ้ยนี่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 ก็มี เทเลทับบี้ น่ารักเชียว นี่เป็นกล่องเลยนะครับ นี่ เป็นกล่องเลย สามร้อยแปดสิบนะครับ อุ้ยนี่น้องน่ารัก นี่ น้องน่ารักดูสิ จุ่มอยู่ที่สามร้อยแปดสิบนะ นี่ สวีทบีม <laughs> นี่ สตีท สตีท น่ารักเชียว น้ำเงินชมพู สามร้อยแปดสิบ อันนี้ก็มีนะครับ ป๊อปบีมนะครับ นี่ มาจุ่มได้ เอ้ย มาเลือกได้ นี่มาด้านนี้กัน โอ้ย นี่เป็นกล่องนะครับ นี่ กล่องโชว์ นี่นะครับ นี่ Star Wars Star Wars คุสองหนุ่มนี้นี่ นี่พี่มาวันธรรมดานะครับ ที่ไม่ได้จองคิวนะครับ นี่ มาดูกันได้นะ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาร้าน ห้าสิบสอง ทอยกันต่อกันเลยดีกว่านะ พี่มาถึงหน้าร้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่ ร้าน ห้าสิบสอง ทอยนะครับ ดูด้านหน้า ปรับปรุงใหม่ มีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับ นี่ด้านหน้าเลย นี่ น่ารักมีน้องหมูลูลูด้วยด้วยนะครับ อันนี้เป็นน้องแพนด้านะครับ จุ่มอยู่ที่ สามสี่เก้า นะครับผม เป็นน้องคนนี้ <laughs> น้องมันเล่น่ารัก นี่นะครับ อันนี้มาเป็นบ้านเป็นกล่องเลย จุ่มละ สี่เก้าเก้า นะครับ เดี๋ยวเรามาโซนนี้กันเลยดีกว่า นี่โซนนี้นะครับ วิน้อง น้องนางเงือก <laughs> สามเก้าเก้า นะครับ นี่ น่ารักดูสิ ห้าสิบสอง ทอยเขาก็น่ารักอยู่นะครับ คอน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย นี่ดูน้องคนนี้ สามเจ็ดเก้า นะครับ นี่ น่ารักมาก วิน่ารักดูสิ ดูด้านในนี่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  อันนี้ สามสี่เก้า นะครับ นี่ สามสี่เก้า อุ้ยน้องคนนี้ สามเก้าเก้าทุกคนดูสิ ยกบล็อกน้องเขามีนะครับนี่ดู อันนี้ยกบล็อกนะครับ อุ้ยนี่ น้องชินจังใหญ่บึ้มมาก <laughs> อันนี้โซนนี้เลยนะครับนี่ น้องแพนด้าเกือบทั้งโซนเลย ดู น่ารักมาก สามสี่เก้า นี่ น้องอยู่บนต้นไม้ โอ้ยดู ตัวนี้ สามสี่เก้า ดูน่ารักเชียว นี่ดูทุกคน อุ้ยคอน่ารักทั้งนั้นเลยนะดูสิ อันนี้ก็จะเป็นแบบ โมเดล ใหญ่ๆขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็จะเป็นชินจัง นี่ พันสี่ อันนี้เก้าเก้าเก้านะครับก็จะมีแบบนี้ด้วยนะเนี่ย นี่ นี่ วิดูนี่ น้องหมู น้องหมูก็มีนะน่ารักมากเลยดูสิ จุ่มละห้าร้อยนะครับผม มาโซนนี้กัน วินี่น่ารักดู สามสี่เก้าทุกคน สามสี่เก้านี่ น่ารักอุ้ยนี่นี่ น่ารัก นี่ก็มีนะครับลอโซ่สามสี่เก้า อันนี้พี่มาวันธรรมดานะ ลูกค้านี่ มา จุ่มได้สบายเลยอ่ะ นี่นะครับ สามแปดศูนย์ ดู อันนี้น้องมิกามาอีนะครับ น่ารักดูดิ น่ารักดูสิ โดนัลดักนะครับ นี่ มาโซนนี้ ตัวเล็กตัวน้อย <laughs> นี่ อันนี้เราเขาไปเล่นกับคออื่นได้นะดู เอาไปแต่งได้ สามสี่เก้า น่ารักมาก ดูอุ้ยนี่มาเป็นฉากเลย อุ้ยฉากนี้น่ารักเชียว อันนี้อยู่สองเก้าเก้านะครับ สองเก้าเก้า น่ารักมาก มาโซนนี้กัน น่ารักมาก อุ้ย ทุกคน สามเก้าเก้าดูสิ ดูน้องหมูดี น่ารักอ่ะ วิแต่น้องหนักอยู่นะ นี่น่าจะเป็นอันนี้ น่าอันนี้ นี่ น่ารักมาก เป็นกำมะหยี่ด้วยนะ อุ้ยนี่ ตรงนี้ดิ น่ารัก ดูสิ นี่ น่ารักมาก นี่ วินี้ก็น่ารักนะครับ ดูสิ นี่ มาเป็นทุ่งนาเลย <laughs> นี่ ดู หนู น้องหมู ดิสเพย์ใส่ชุดแกะ นี่ น่ารัก นี่นะครับ Tom and Jerry ก็มีนะครับ สามสี่เก้า นี่ดู เยอะทั้งนั้นเลยนี่ ห้าสิบสองทอย มา จุ่มกันได้นะ เยอะมาก ที่แฟชั่นนะครับ อยู่ชั้นบนสุดเลยนะ ฝั่งตรงข้าม Sizzler นะครับ นี่มิกกี้ อันนี้มิกกี้ อุ้ยนี่ชินจัง ชินจัง มาเป็นซองเลย นี่นะครับ อุ้ยนี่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 ก็ยังมีอยู่นะ นี่ น้องปลาเนี่ย สี่ห้าศูนย์นะครับ น้องชินจังนี่ น่ารักดูสิ มาโซนนี้กัน อุ้ยอันนี้น่ารักดูสิ น่ารักมาก อยู่ที่สามสี่เก้านะครับ อุ้ยดู เป็นกอสซี่เลยอะเงาเงาเลยอะอันนี้โซเอาแล้วนะครับ แต่น้องคนนี้ยังมีอยู่นะ นี่ สามเก้าเก้านะครับ น้องสามเก้าเก้า นี่ น่ารักมาก ดู นี่ดูทุกคน อันนี้เป็นเหมือนครึ่งครึ่งเนาะ นี่ สุ่มอยู่ที่ สามสี่เก้านะครับ อุ้ยนี่ไงน้องมือนี่ไง เฮ้ย นี่ไง เดี๋ยวพี่จุ่มอันนี้ดีกว่า นี่ พี่อยากได้มากเลย พี่เห็นคนเขารีวิวอ่ะ เขาเป็นเหมือนไข่ลานอ่ะ จุ่มอยู่ที่ร้อยเก้าเก้านะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเรามาจุ่มกันเนาะ ว่าพี่ได้ตัวไหน นี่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 น่ารักดูสิ นี่ก็มีนะครับ น้องนกก็ยังมีอยู่นะ สามสี่เก้า นี่ อันนี้สามสี่เก้าคอนี้ก็มีอยู่นะครับ อันนี้น้องโซเอาแล้วนะครับ ปะ มาโซนนี้กัน โอ้ยดูนี่สิน่ารักดู สามสี่เก้านะครับ นี่ อันนี้ก็สามเก้าเก้า อันนี้น่ารักอยู่นะนี่ สามสี่เก้านะครับ วินี้ก็น่ารักดูสิ สามสี่เก้า น่ารักเชียว มา โซนนี้กัน วินี้มีชินจัง นี่ ชินจังทั้งนั้นเลย ชินจัง น่ารักอุ้ยนี่ อันนี้น่ารักอ่ะ ดูสิ น่ารักนี่ ใช่ไหม น่าจะนี้นะ นี่ สองเก้าเก้าน่ารักเชียว ดู ก็มีอย่างนี้นะครับที่เป็นหน้าเป็นหัว อุ้ย เก็บไปเขาก่อน ป่ะ เดี๋ยวพี่ไปจุ่มมือดีกว่าว่าพี่จะได้ น้องสีไหน เอาอันนี้เลย ริมนี้เลย เดี๋ยว นี่ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าพี่จะได้น้องสีไหนนี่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 เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อนเนาะ ป่ะ เราไปดูกัน นี่ ไปเลย ให้น้องน้องเปิดพี่เลยครับสีไหน สีไหนสีไหนสีไหนน้องฉีก <laughs> น้องฉีกให้พี่หน่อยสิครับ ฉีกเลย มา สีเขียวหรือเปล่าเอ้ยนี่น้องสีดำนี่ น้องสีดำแล้วน้องก็ไข่ลานอย่างนี้ด้วยนะครับนี่นี่นี่เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเราดูกันนะว่าน้องเขาจะเดินแบบไหน <laughs> นี่ น่ารักมากนี่ดูสินี่นี่ ร้อยเก้าเก้านะครับมาจุ่มกันได้นะครับที่ลานห้าสิบสองทอยนะครับ Fashion Island นะครับชั้นบนสุดเลยนะฝั่งตรงข้ามซิลเลอร์นะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับยังไงคลิปนี้พี่ก็ขอตัวไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ